ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของฟลุค เกริกพล พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ลัดฟ้ามาหารัก รับบทพัดโบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทอฝันกับมาวิน รับบทมาวิน วัฒนศิริ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดวงไฟในพายุ รับบทนที พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำแพง รับบทกันพลหรือกัน โดดเดี่ยวไม่เดียวดาย รับบทบูรพา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ลูกทาส รับบทแก้ว พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สี่แผ่นดิน รับบทอ๊อดประพจน์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ นารีสโมสรปีหนึ่ง รับบทกลาง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นารีสโมสรปีสอง รับบทกลาง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพลิงนรี รับบทเจ้าชายคามิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรายย้อมสี รับบทบูรณะ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สายรักสายสวาท รับบทหม่อมราชวงศ์ยิ่งศักดิ์ วรากร คุณย่าดอทคอม รับบทเทียน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามีสีทอง รับบทยนต์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปให้ถึงดวงดาว รับบทศิวทัต ไฟสิ้นเชื้อ รับบทธาร พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยรักร้อยบาป รับบทพระยาวิสุทธิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าแม่